ข่าวประจำรายการวันนี้ เราตรวจสถานการณ์ผ่านหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ วางแผงเช้า ของวันพฤหัส วันนี้ผมเอากรุงเทพธุรกิจขึ้นก่อนเลยครับ เพราะว่า พูดถึงเรื่องของคุณกิติรัตน์ ณ ระนอง ที่ กฤษฎีกาปัดตกแต่แปลกครับหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์เกือบทุกฉบับ ไม่ได้ลงข่าวเรื่องของคุณกิติรัตน์เลย จะเป็นเพราะว่า กฤษฎีกาไม่ได้แถลงเป็นทางการ มีแต่แหล่งข่าวแหล่งข่าวแหล่งข่าวจากสำนักนายกแหล่งข่าวจาก เจ้าสวสมชายแสวงการ เป็นไปได้ไหมน่าจะเป็นไปได้นะครับ แต่กรุงเทพธุรกิจ และหนังสือพิมพ์ขวาตกขอบ เขาลงข่าวเรื่องนี้หมด <laughs> ดูลำดับไปเลยครับผมเริ่มต้นจากกรุงเทพธุรกิจหน้าหนึ่งเลยนะ บอกว่า4ภารกิจรัฐบาลสะดุดปมธนาคารแห่งประเทศไทย สะดุดหรือเปล่านี่ผมไม่รู้แต่ว่านี่คือการลงข่าวว่า กฤษฎีกาปัดตกแล้วไม่รับ คุณกิติรัตน์ ณ ระนอง อย่างที่ผมเรียนให้ท่านทราบแล้วว่าและทีไอเศรษฐพุทธนะเป็นที่ปรึกษาอายุธเหมือนกัน เมื่อปี61ตอนปลายปี อายุธตั้งเศรษฐพุทธเป็นที่ปรึกษา เสร็จเรียบร้อยพอเป็นรัฐบาลก็ตั้งเศรษฐพุทธเป็นแบงค์ชาติได้ ไอ้นี่เขาเรียกว่า อึดหน้าทนกันสุดๆก็อย่างนี้นี่ครับ แล้วก็ ในนามของคณะใหญ่3คณะ ที่คุณประกรณ์เลขา กฤษฎีกามอบส่งเรื่องเข้าเหมือนกับจงใจที่จะส่งไปที่มีชัยฤชุพันธ์ บวรศักดิ์ และอุวโนและ วิษณุเครืองาม3คน สหายศึกพี่น้อง <laughs> แต่ไม่ได้ร่วมไม่ใช่ท้องติดกันนะ ก็เป็นคนพิจารณาก็แน่นอนโอเคนี่คือ ข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ มาเริ่มอย่างเป็นทางการครับ <coughs> จะเห็นได้ชัดเลยไทยรัฐไม่ได้ลงเลยครับวันนี้ไทยรัฐเช้าวันนี้ลงข่าวอาชญากรรมเป็นหลักเป็นข่าวใหญ่ลงข่าวการเมืองนิดเดียวคือเรื่องของ นายก บอกว่าเอาจริงจะปราบมาเฟียแต่นอกนั้นเป็นข่าว อาชญากรรมใหญ่หมด ผัวยิงเมียเมียตายอะไรเนี่ยนะแล้วก็ถูกวิสามัญมาดูข่าวเดลินิวก็เช่นเดียวกันครับ ลงข่าวคุณ ข่าวการเมืองเรื่องเดียวอิงเปิดคิกออฟเริ่ม30 บาทรักษาทุกที่นอกนั้นก็เป็นข่าวทั่วไป ไม่มีข่าวเรื่องของกิติรัตน์เลยนะครับ มาดูข่าวการเมืองขนาดข่าวการเมืองฉบับใหญ่อย่างมติชนก็ไม่ลงครับ ทั้งที่ มีข่าวมา23 24 25มาแล้วแต่เพราะว่า กฤษฎีกาแกไม่แถลง แกยังไม่ยืนยันอะไรทั้งนั้นไอ้นี่ก็เป็นเรื่องแปลก นะครับ มติชนครับ พูดถึงมติศาลรัฐธรรมนูญตีตกสองคำร้องกกต.กับสว โล่งคือมีคนร้องเรื่อง เล่นงานกกต.กับเรื่องที่เลือกตั้งสวโกง ก็เป็นที่รู้กันว่าศาลรัฐธรรมนูญ วางแนวนี้ก็เท่ากับ ให้กลไก ระบบนี้เดินต่อไปโดย มอบอำนาจพิเศษหลับตาข้างหนึ่ง ให้แก่ภูมิใจไทยคุมสว แค่นี้ท่านก็เห็นทิศทางแล้วนะครับว่าอุปสรรคของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นลำบากแค่ไหน จากการที่ ภูมิใจไทยได้แสดงบทบาทสองครั้งสองคราแล้ว โดยเฉพาะเรื่องประชามติ ข่าวการเมืองก็ลงข่าวเรื่องของ1 มกราบัตรทองเฮ30 บาท รักษาทุกที่ทั่วประเทศ นอกนั้นไม่มีครับไม่มีข่าวของ กิติรัตน์ข่าวสดก็เช่นเดียวกันไม่มีนะครับ เรื่องใหญ่ก็เป็นเรื่องปีใหม่นี่แน่นอนครับ ก็ รัฐมนตรีช่วยคมนาคมดูแลเรื่องปีใหม่เรื่องเดินทางให้ปลอดภัย ก็ต้องทำกันอย่างเงี้ยแต่ท่านคอยดูกันแล้วกันว่าปีนี้ยอดเสียชีวิตเท่าไหร่ วันสำคัญสำคัญในประเทศไทยนี่ เหมือนกับ สงครามอิรักเลยนะครับคนตายบาดเจ็บนี่ เรื่องยุบสภาไม่รู้มาจากไหนครับ วันนี้เกิดข่าวลือขึ้นมาอีกไม่ยุบสภานายกอิงยืนยันชัด ดังนั้นผมว่าปีใหม่เนี่ย เรื่องของข่าวลือเรื่องยุบสภารู้สึกว่าสื่อเขาจะชอบ ก็เขาจะเล่นอย่างนี้เรื่อยๆสลับกันอาทิตย์เว้นอาทิตย์เดือนเว้นเดือนต้องมีข่าวยุบสภามาเรื่อยนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่า มีข่าวเรื่องอีแอบอีเอิบ ก็เป็นไปได้แต่วันนี้ก็ปฏิเสธว่าไม่มีนะครับ สยามรัฐเล่นเป็นข่าวใหญ่ว่าอิงปฏิเสธไม่มียุบสภา ปีใหม่ก็ห้ามรถ10 ล้อวิ่ง มาดูแนวหน้าครับ แนวหน้ามาแล้วเห็นไหมฮะ สื่อขวาจัด ที่ ไม่ปิดบังอำพรางนะครับ ต่อฝาโลงกิติรัตน์ มติกฤษฎีกาอย่างที่ผมเรียนให้ท่านทราบแล้ว แล้วก็เรื่องข่าวใหญ่คือเรื่องลงถนน ก็คงจะยุให้ชนกันให้ดี นะฮะ พยายามจะสบประมาท ยุ คุณสนธิมากๆหน่อย ถ้าลงถนน อาจรถจะติดหน่อยเพื่อไทยหยันม็อบเอาละไม่เป็นไรครับนี่ก็คือข่าว ของแนวหน้านะครับ ลงข่าวเรื่องตอกฝาโลงกิติรัตน์แต่ความเป็นจริง ข่าววันนี้วันที่26ลงรายละเอียดนิดหนึ่ง ข่าวที่ว่าตอกฝาโลงนั้น ไม่ใช่ กฤษฎีกาแถลง แต่เป็น เผือกสมชายนะฮะ เผือกสมชาย สมชาย แสวงการ เป็นคนบอกเองว่าได้ข่าวจากกฤษฎีกา ทั้งที่ คุณละวันปลัดกระทรวง ในข่าวเดียวกันนี้นะ ละวันปลัดกระทรวงการคลังก็บอกว่ายังไม่ทราบเหมือนกัน นะฮะเอานี่คือเรื่องที่เป็นปริศนา ไทยโพสต์ลงข่าวเรื่องเดียวกันเรื่อง ของ นายกอิง ปราบผู้มีอิทธิพลปราบโกงทั้งหลาย แต่ไทยโพสต์เขาก็รักษาเครดิตขวาจัด ต้องบอกต้องเล่นทักษิณหน่อย อิงสนองพ่อแมว <laughs> ลุยปราบแก๊งโกงล้างบางมาเฟีย แล้วก็เช่นเดียวกันครับ ลงข่าวกฤษฎีกาเอกฉันท์ต้องหมดสิทธิ์ อย่างที่ผมว่าไปแล้วนะครับ ผู้จัดการ ก็ เล่นข่าวอิง ปราบมาเฟียปราบการโกงเลยลงข่าวเรื่องหมอบุญเข้าใจว่าคงจะมี hidden agenda กันนะกับคุณสนธิ แล้วก็ คุณสนธิจะลงถนนนี่ผู้จัดการก็ไม่พลาดครับเย้ยไม่กลัวม็อบลงถนนเพื่อไทย ส่งนพดลโต้ MOU 44 กรุงเทพหน้าหนึ่งผมบอกท่านไปแล้วหน้าหลังเป็นกรุงเทพการเมือง ก็ เป็นข่าวที่ ทำบทความมาเป็นข่าว <laughs> ส่องเกมพรรคส้มหักแดง แล้วก็ ยุให้ชนกันก็สนุกดีครับระหว่างเพื่อไทยกับประชาชน จับตาแคมเปญหาเสียง ลักษณะมีทักษิณไม่มีเรา นี่ พรรคประชาชนเขายังไม่บอกเลยนะ แต่ว่ากรุงเทพการเมืองแก คิดมอตโต้ให้แล้ว คือนี่คือหนังสือพิมพ์ ค่ายเนชั่น อันนี้มาแปลกนิดนึงครับเห็นข่าวแปลกๆคือหมอมิง นะฮะนี่ประชาชาติธุรกิจ หมอมิงหรือ นายแพทย์พรหมินทร์ซึ่งเป็นเลขานายก ปกติจะไม่มีข่าวเลยครับเพราะทำงานเป็นแม่บ้าน แต่จริงๆมีตำแหน่งสำคัญวันนี้ลงรูปหมอมิงใหญ่ ผมก็เห็นข่าวพยายามจะดูเอ๊ะหมอมิง เป็นข่าวเรื่องอะไรเนี่ย ไม่ทราบครับ ข่าวเรื่องการดึงการลงทุนต่างชาติ5กลุ่มยักษ์ปั้นไทยสวิตเซอร์แลนด์เอเชียผมก็พยายามจะดูข่าว ไม่มีบอกว่าเป็นหมอมิงแถลงเลย ก็ส่งข่าวถึงหมอมิงหน่อยนะ ว่า ช่วยบอกหนังสือพิมพ์ด้วยว่า ไหนๆจะกรุณาลงข่าวใหญ่ทั้งทีแล้วก็ ให้มันรู้หน่อยว่าข่าวเรื่องอะไร <laughs> มาดูข่าว ราชสำนัก USA หน่อยครับ ข่าวราชสำนัก USA วันนี้ มีข่าว Facebook ของคุณพิภพ อุดมมิตรพงศ์ อย่างว่านะผมเป็นสมาชิกเยอะแยะไปหมดนะครับใน Facebook อะไรต่างๆนี่ก็เลยได้รับข่าวกว้าง คุณพิภพ ใน Facebook ของท่าน ก็ส่วนใหญ่ก็ ชัดเจนนะฮะท่านก็สนับสนุน การต่อสู้ของฝ่ายประชาชนคุณอานนท์ ที่ถูกคดี112ไม่ประกันตัว คุณพิภพก็ ลงโพสต์ข้อความยืนหยุดขัง นะครับ มานานมาตลอดแล้ว เรื่อง112ผมเลยให้ท่านดูนิดหนึ่งว่า คุณพิภพ ยืนหยัดต่อสู้ให้กับคุณอานนท์และผู้ที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากเรื่อง112จาก Facebook ที่คุณ พิภพโพสต์เนี่ย ทำให้เราเห็นความจริงอย่างหนึ่งว่า ระบบรักษาความปลอดภัยของราชสำนักนี้ ยังคงที่ คือทำให้คนเกลียดได้ เรื่อยๆเรื่องการปิดถนน เวลาเสด็จอันนี้ผมก็เห็นว่าเป็นเรื่องปกติ แล้วก็ไม่ พวกฝ่ายสลิมทั้งหลายเนี่ย <coughs> อย่าไปลงข่าวเท็จว่าเดี๋ยวนี้เลิกปิดถนนแล้วเพราะมันเป็นประเด็นนี่ผมเคยพูดไปแล้วว่า ฝ่ายโหนวังทั้งหลายเนี่ยให้ฟังทางนี้ผมพูดไปแล้วเมื่อวันสัปดาห์ก่อนว่า คือการปิดกั้นถนนให้ ขบวนเสด็จเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติ แล้วก็ไม่มีการที่จะไม่ปิดกั้นถนน ดังนั้นไอ้การโกหก ลงข่าวเท็จบอกว่าเดี๋ยวนี้ไม่มีปิดถนนแล้วเนี่ยทำให้เป็นประเด็นถกเถียงกันทำให้พระองค์เสียหายมากกว่า อีกเรื่องหนึ่ง ในวังจะรู้หรือเปล่าไม่รู้ก็คือ เมื่อท่านจะเสด็จไปไหนเนี่ยการปิดถนนก็เป็นเรื่องปกติอย่างที่ผมเรียนแล้วก็ทำต่อไปครับ แต่ไอ้ที่ส่งตำรวจ ไปพบคนนั้นไปพบคนนี้คนที่เคยมีข่าว มีการยืนหยุดขังสนับสนุน กลุ่มราษฎร สนับสนุนคุณอานนท์อะไรต่อมีอะไรเนี่ย ไอ้นี่ มันเกินหน้าที่ ถ้าจะบอกว่ารักษาความปลอดภัยขอโทษนะครับ เวลาเสด็จไปเนี่ยเขาก็ กั้นถนนอยู่แล้วแล้วหน้าตรงหน้าต่างเขาก็ให้ปิดอยู่แล้วนะ หน้าอาคารริมถนนเนี่ย แต่ถึงขนาดส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารไปหาใครบุคคลที่เป็น activist ในจังหวัดต่างๆที่ท่านจะเสด็จไปเนี่ย ผมว่าอันนี้เกินเหตุ แล้วอย่างเนี้ย จะทำให้เสียหาย คุณพิภพได้โพสต์ข้อความนะครับ ว่ามีตำรวจ มาค้นที่บ้านท่านเนื่องจากว่า พระองค์เจ้าทีปังกรนี่จะเสด็จไปนครราชสีมาหรือโคราช ตำรวจมาหาที่บ้านเป็นรอบที่สอง เนื่องจากทีปังกรจะเสด็จโคราช ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่าจะใช้ระบบเยี่ยมบ้าน เพื่อคุกคามกันไปทำไม ทุกวันนี้ทำงานประจำก็เหนื่อยมากพอแล้ว รอบนี้ เลยใส่เสื้อเพื่อไทยต้อนรับไปหนึ่งไหนๆก็อยู่ในรัฐบาลพลเรือนและเห็นใจกันบ้าง ปล.ให้ตำรวจซ่อมรถไถช่วยก่อนกลับสภ.ด้วยนะ คือคุณพิภพได้โพสต์ ข้อความ ที่เป็นเรื่องที่มีคนไปตรวจบ้าน เนี่ยนะครับ ก็ ผมก็ไม่แน่ใจว่าพระองค์เจ้าทีปังกรจะเสด็จวันไหน แต่คงจะเร็วๆนี้แหละครับ เพราะว่าท่านเสด็จมาจากเยอรมันเราก็ไม่รู้นะครับ แต่คุณพิภพเลยบอกให้รู้ว่าอ๋อท่านจะเสด็จไปโคราช คุณพิภพก็บ่นด้วยความน้อยใจ นะครับบ่นด้วยความน้อยใจใน Facebook ว่า คุณจะเลือกสสเพื่อไทยคุณจะเลือกนายกอบจ.เพื่อไทยผมไม่ว่าอะไรคุณหรอก แต่ครั้งหนึ่งคุณเคยเกลียดรัฐบาลทหารที่คุกคามประชาชนแบบนี้ แต่ถ้าครั้งหนึ่งคุณเคยออกมาโวยวายด่าว่ารัฐบาลที่ละเมิดประชาชน แต่ตอนนี้คุณนิ่งเฉยเพียงเพราะว่าพรรคเพื่อไทยของคุณได้เป็นรัฐบาลผมดูถูกคุณเพราะคุณยึดมั่นแต่ตัวบุคคลคุณยึดมั่นแต่พรรคการเมืองจนลืมหลักการ ที่ผมเอาข่าวคุณพิภพมาลงนี่ ไม่ใช่ว่าผมกลัวจะถูกคุณพิภพตำหนินะ แต่ผมคิดว่า เรื่องความเป็นธรรมที่ถูกต้องเนี่ย เรายังยืนหยัดอยู่ ส่วนคุณพิภพจะสนับสนุนพรรคไหนนี่ไม่เป็นไรเป็นสิทธิของท่าน แต่เรื่องที่ตำรวจไปค้นบ้านคุณพิภพเพราะคุณพระองค์เจ้าทีปังกรจะเสด็จไปนี้ ผมเห็นด้วยครับว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง และ ถ้าเป็นการทำเกินเหตุเช่นนี้เนี่ย ข่าวอย่างนี้ทำให้วังเสียหายนะครับ จริงๆเรื่องของวังเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่เราเจอปัญหาเหล่านี้มายาวนานแล้ว แล้วเจ้าหน้าที่มักจะดำเนินการ ประเภท เกินกว่าปกติ ให้ความคุ้มครองเกินกว่าปกติ วังจะพอใจในสิ่งนี้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้ แต่ในหมู่ ผู้รักความเป็นธรรมเนี่ย บางคนจะเกลียดวังมาก ถึงขนาดใครพูดดีกับวัง โดยเฉพาะคนที่เป็นเซเลบ หรือคนที่ มีความโดดมีความสำคัญในทางสังคมเนี่ย ก็จะเกิดความเกลียดชังถึงคนคนนั้นด้วย อาจารย์สมศักดิ์เป็นคนหนึ่งนะครับที่ ผมพูดไปก็คงไม่ผิดอ่ะ เพราะท่านแสดงออกทุกกระเบียดนิ้ว เรื่องชิงชังต่อวัง แล้วใครที่พูดถึงวังในทางดีท่านก็จะเกลียดคนนั้น ผมเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าเป็นยุทธศาสตร์ความเกลียดวังเป็นหลัก ดังนั้นก็จะเกลียดทุกๆคนไม่มีแบ่งแยก ไม่มีแยกมิตรแยกศัตรู <laughs> อันนี้คือลักษณะพิเศษ ของฝ่ายซ้ายกลุ่มหนึ่ง นะครับที่ไม่ต้องพูดถึงแนวร่วม ดังนั้นเมื่อฉันเกลียดอย่างนี้ ใครไปทำดี ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นใคร ก็จะเกลียดหมด ผมว่าบางทีก็ เป็นเรื่องที่ ประชาชนต้องพิจารณาดูว่าสิ่งเหล่านี้มันถูกต้องหรือเปล่า ดังนั้นวันนี้คุณทักษิณก็เลยกลายเป็นเป้าจริงๆเป็นเป้าของอาจารย์สมศักดิ์มานานแล้ว ล่าสุดท่านทักษิณได้ไปปราศัยเพราะช่วงนี้ออกงานเยอะนี่ มีข้อความที่รายงานจากสื่อนะครับว่า ทักษิณได้พูดว่าซาบซึ้งพระมหากรุณาธิคุณ บอกถือเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในที่สุดในชีวิต จะทำงานรับใช้สังคมและประเทศชาติในฐานะอดีตนายกคนไทยให้ดีที่สุด อาจารย์สมศักดิ์ก็เลยเขียนบทกวีด่า <laughs> ก็ ที่ผมต้องเอามาลงเนี่ยเพื่อให้เห็นความเป็นจริงว่า ยิ่งอาจารย์สมศักดิ์ทำอย่างนี้มากๆเนี่ยนะครับ มันก็มีผลทางการเมืองที่อาจจะเป็น บวก ต่อทักษิณมากขึ้นก็ได้นะ หมายความว่าวังเขาจะได้รู้ว่าอ๋อนี่คนละพวกกันจริงๆเนาะ หรืออาจจะเป็นลบสำหรับประชาชนที่เกลียด วังอยู่แล้วก็จะเกลียดทักษิณไปด้วยอันนี้เป็นเจตนาของอาจารย์สมศักดิ์ หรืออาจจะไม่ใช่เจตนาของท่านเลยคือท่านแสดงอารมณ์อย่างเดียว มันไม่ใช่เท่านั้นครับ พอเป็นเรื่องอื่น ท่านก็ใส่ไข่ไปอีก อย่างกรณีเรื่องชั้น14นี่อาจารย์สมศักดิ์ไม่แยกถูกแยกผิดเลย อาจารย์สมศักดิ์ไม่รู้หรือครับว่า เรื่องของคดีความที่ยัดให้ทักษิณก็เหมือนกับคดีความที่เขายัดให้อาจารย์สมศักดิ์นั่นแหละ ทำให้อาจารย์สมศักดิ์ต้องหนีออกมาต่างประเทศ อาจารย์สมศักดิ์ก็บริภาษ เป็น เกือบจะเรียกว่า เป็นกลุ่มเดียวกับ จตุพรเลย กลุ่มจตุพรกลุ่มพันธมิตรกปปส.วันนี้อัดทักษิณเรื่องชั้น14อาจารย์สมศักดิ์ก็ร่วมอัดด้วย จริงๆคนละกลุ่มกันนะ และคนละทัศนะ แต่ว่าเป็นเพราะว่าการไม่แยกมิตรแยกศัตรูไม่พูดถึง แนวร่วมเอาขาวกับดำเนี่ยมันก็จะเกิดภาวะการเช่นนี้ นะครับ เกิดภาวะการเช่นนี้ ที่ผมนำเสนออันนี้ก็เพื่อที่จะให้เห็น ในเชิงยุทธวิธี ทั้งหลายนะครับเพื่อนๆอาจารย์สมศักดิ์ไม่ได้ตั้งเป้าเฉพาะกับทักษิณ แต่ว่าอาจารย์สมศักดิ์เลยไปถึงทุกๆคนครับ ณัฐวุฒิสายเกลือจักรภพเพ็ญแข ก่อแก้วพิกุลทอง คนเดือนตุลา อาจารย์ สมศักดิ์ด่าหมดทุกคนเลยครับ ที่ ที่อยู่กับฝ่ายทักษิณ ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นยังไงก็อันนี้ก็เรียกว่าเป็นการแยกมิตรแยกศัตรูแบบสมศักดิ์นะครับ แบบสมศักดิ์เจียม ก็เลยมาให้ท่านดูว่า นี่คือความจริง และนี่คือข่าวสารที่ขาดหายไปในประเทศไทยและก็ไม่มีใครกล้าว่าวิจารณ์อาจารย์สมศักดิ์นะ ผมเนี่ยแหละ วิจารณ์แต่ก็วิจารณ์อย่างมิตรนะครับ ยังเอาข่าวของท่านที่เป็นประโยชน์มารายงานเรื่อยๆเช่นเดียวกันครับอีกคนหนึ่งเป็นผู้ลี้ภัยอยู่ใกล้ๆกับอาจารย์สมศักดิ์ อาจารย์จรัญ ที่มีสโลแกนว่าพูดทุกคำทำทุกเรื่องเพื่อชัยชนะ เป้าหมายคือชัยชนะ ดังนั้นอะไรที่ทำให้เกิดชัยชนะท่านก็จะทำอย่างนั้น ท่านไม่แยก ท่านไม่ด่ากราดอย่างอาจารย์สมศักดิ์คนละแนวเลย โอเคครับ กรณีนี้ เราพูดถึงว่ามันไม่มีบุคคลแห่งปีสื่อมวลชนก็บอกว่าสภาคนดีก็ไม่มีคนดีสีสภาก็ไม่มีมีแต่ฉายาคือนักข่าวไทยนี่ นักการเมืองเป็นลบหมดเอางี้ก็แล้วกัน นายกรัฐมนตรีทุกคนเป็นลบหมดสภาก็ไม่มีคนดี <laughs> ไม่มีคนดีเหมือนกันนะครับ ก็ แต่ว่าอาจารย์จรัญนำเสนอเรื่อง คนดีคือ คนดีแห่งปีคือคุณอานนท์นำพาครับ อาจารย์จรัญเสนอใน Facebook ของท่านว่าผมขอเสนออานนท์นำพานักโทษคดี112เป็นบุคคลแห่งปี2567ด้วยเป็นบุคคลที่ต่อสู้อย่างเด็ดเดี่ยว ทั้งในคดี และการแสดงทางความคิดเห็นทางการเมืองมีบทบาทระดมทุนเลี้ยงอาหารเพื่อนนักโทษมาตลอด ทั้งปี คงจำกันได้ในปี 2521 ทนายอานนท์เป็นบุคคล 100 คนของ Time 100 Next ที่จะเป็นผู้นำสร้างอนาคตโลก ข้อเสนอที่อยู่ใน Facebook ของอาจารย์สมศักดิ์นี้ขอโทษอาจารย์จรัญนี้ อยู่ฝรั่งเศสด้วยกันลี้ภัยด้วยกัน แต่ว่า คน ความคิดในแนวเดียวกันแต่คนละเฉดสี เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ผมก็เลยมาดูเอามาเปรียบเทียบให้ท่านดู เมื่อพูดผมก็เห็นด้วยนะครับที่จะให้อาจารย์อานนท์คุณอานนท์เนี่ยเป็นบุคคลแห่งปี เพราะท่านได้ไม่ได้รับความเป็นธรรมอย่างยิ่ง ท่านต่อสู้เพื่อไปความเป็นธรรมเพื่อเสรีภาพ แต่ว่าสื่อจะเอาไปลงหรือเปล่าไม่รู้แต่สื่อ Sunai TV นำเสนออันนี้ต่อไป นะครับ คุณอานนท์ก็เป็นคนหนึ่งที่ เป็นนักต่อสู้แล้วเท่าที่ผมติดตามความคิดของท่านเนี่ย ท่านก็มีทัศนะกว้าง ในเรื่องของแนวร่วมการประสานแนวร่วม ใครจะเกลียดท่านใครไม่ช่วยท่านอะไรก็แล้วแต่ แต่อาจารย์อานนท์ได้คุณอานนท์ได้เขียนข้อความไว้ที่สำคัญอันหนึ่งที่อาจารย์จรัญนำมาอ้างอิงคือ คุณอานนท์เขียนใน Facebook ว่าไม่ต้องเศร้า และรู้สึกว่าทำอะไรไม่ได้ แต่อ่านและแชร์จดหมายอานนท์ก็เท่ากับช่วยให้ข้อความมีชีวิตขึ้นมานอกกรงขังแล้ว ดังนั้นคุณอานนท์ก็ไม่ตีอกชกหัวว่าใครไม่ช่วยท่าน หรืออะไรต่างๆท่านเพียงแต่บอกว่า ช่วยกันแชร์ต่อไปก็เท่ากับ ทำให้ข้อความของท่าน มีชีวิตนอกกรงขังแล้ววันนี้ขอร่วม ทำให้ข้อความของอาจารย์ของคุณอานนท์ มีชีวิตชีวาขึ้นนะครับผมร่วมเสนอ กับ อาจารย์จรัญด้วยกันแล้วกันนะครับ การจะจากกันวันนี้ครับในโอกาสคริสต์มาส คนนี้ เป็นบุคคลแห่งปีที่มีความสดใสตลอดกาล ไม่มีใครเสนอ แต่ผมขอแสดงความชื่นชมว่า ท่านมีความสุขตลอด ทุกครั้งครับ ในวันคริสต์มาสวันนี้เราจะจากกันด้วยเรื่องราวของท่านเล็กๆน้อยๆครับสดชื่นดี คือทูลกระหม่อมอุบลรัตน์ ในวัย 73 ขึ้น 74 เธอมีความสุขอย่างนี้เป็นปกติ ในฐานะ พระบรมวงศานุวงศ์ผมก็เลยเอามาให้ท่านได้ชื่นชมสวัสดี มีโอกาสสวัสดีวันคริสต์มาสกันแล้วกันนะครับ ก็เราจะปิดท้ายรายการกันด้วย เรื่องราว สนุกๆในวันคริสต์มาส